สวัสดีนะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับ rungrang เช่นเคยนะ ซึ่ง ตอนนี้เราได้ขับรถมอไซค์ขึ้นมานะ เพื่อที่จะมาตัดกิ่งเหลียงด้านบนนะ บริเวณนี้จะเป็น ขนำที่ไม่มีคนอยู่อาศัยนะ แล้วก็เราจะขึ้นไปด้านบนซึ่งมีสวนยางแล้วก็มีกิ่งเหลียงที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะ ถ้าติดตาม rungrang กันอยู่ก็จะเคยเห็นแล้วว่าเราพาขึ้นไปตัดกิ่งเหลียงที่มีรากพร้อมส่งให้ลูกค้าด้านบนนะสำหรับวันนี้ฝนตกตะกี้เลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปชมธรรมชาติช่วง ฝนตกใหม่ๆนะว่าเราจะพบเจออะไรบ้าง เพราะว่ารอบที่แล้วประมาณ2รอบแล้วที่เราขึ้นมาตัดกิ่งผักเหลียงนั้นเราได้เจอหนอนบุ้งนะตัวใหญ่กว่าหัวแม่โป้งอีกนะทุกคน ตัวใหญ่แล้วก็มันพิษมันก็ต้องเยอะตามอย่างแน่นอนนะถ้าวันนี้เราบังเอิญได้เจอหนอนบุ้งหรือว่าแถวนี้เรียกว่าตัวร่านนะ ถ้าเราได้เจออีกเราจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะว่าตัวมันใหญ่ขนาดไหนแล้ววิธีการแก้พิษเป็นยังไงเพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นแล้วก็อาจจะโดนแล้วเป็นกังวลว่ามันจะมีอันตรายขนาดไหนนะถ้าเจอเดี๋ยวเราจะ มาดูกันนะว่าใหญ่แค่ไหนนะไปเลยทุกคนเดี๋ยวก็เดินทางขึ้นไปด้านบนอีกประมาณ ไม่ไกลนะอีกบนยอดเขานะที่เราจะขึ้น และตอนนี้เราก็ถึงบริเวณในสวนยางที่เราจะมาตัดกิ่งตอนผักเหลียงแล้วนะทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้บรรยากาศ ครึ้มมากแล้วก็เสียงฟ้าร้องด้วยนะ เราต้องรีบจัดการตัดกิ่งเหลียงด้วยความรวดเร็วทันเวลานะ ตอนนี้ก็บรรยากาศ มืดแบบนี้ยุงชุมมากๆเลยนะทุกคน แล้วก็มีเสียงนกเสียงสัตว์ร้องอยู่ ไกลๆนะ บนนี้ไม่มีคนอยู่เลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องระมัดระวังจากสัตว์มีพิษและก็ภัยอันตรายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะ เราต้องมีความพร้อมอะไรบ้าง มีมีด มีไฟเช็คสำหรับจุดกันยุงในกรณีที่เราติดอยู่ในขนำฝนตกหนักอะไรแบบนี้นะ เป็นอุปกรณ์เดินป่าพื้นฐานก็ว่าได้นะ ที่เราขึ้นมาบนนี้ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมเป็น คล้ายอุปกรณ์เดินป่าฉุกเฉินเลยนะทุกคน เพราะว่าเรามีมีดพก มีดเล็ก แล้วก็ไฟเช็ค เชือก กระเป๋าถุงพลาสติก ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปตัดฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวพาไปดูที่แปลงว่าลักษณะ การตัดกิ่งของเราเป็นยังไงแบบคร่าวๆนะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ แล้วก็ใครยังไม่ได้กดติดตามก็สามารถกดติดตามเป็นกำลังใจ แล้วก็เพื่อเจอกันในคลิป ใหม่ คลิปต่อๆไปกันได้นะทุกคน เพื่อเป็นแรงผลักดันให้ rungrang ทำคลิปบรรยากาศธรรมชาติชนบทในป่าหรืออะไรแบบนี้ให้ทุกคนได้รับชมกันอีกนะสำหรับตอนนี้เราต้องรีบไปตัดกิ่งก่อนนะทุกคนไป ขุยมะพร้าวแห้ง เป็นสี ขาวสีแห้งแล้วนะ แล้วก็ รากเยอะแบบนี้นะ ที่เราจะตัดจำหน่ายเราจะเอา ตุ้ม ที่เราตอนนี้ไปแช่น้ำก่อนส่งลูกค้านะทุกคน ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะตัดให้ได้มากที่สุดนะ นี่ กลัวว่าฝนจะตกลงมาอีกแล้วมันก็จะ ตัดยากนะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องรีบทำเวลา รากแห้งมากเลย เพราะว่าตอนก่อนนี้มันฝนหยุดไปหลายวันนะ ตอนนี้เราก็ตัดกิ่งได้มาหลายกิ่งแล้วนะทุกคนประมาณ 20-30 กิ่งนะ แต่ก็ รากมันออกเยอะมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะตัดเพิ่มกันนะทุกคน เพราะว่าขุยมัน แห้งแล้วนะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูว่ามันแห้งยังไงนะ นี่ ขุยมะพร้าวมันแห้งอย่างนี้ แล้วก็ รากค่อนข้างที่จะ เยอะมากๆเลยเห็นไหม นี่ พอเราเอาไปแช่น้ำรากมันจะชัดเจนกว่านี้นะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเราจะตัด เพิ่มอีกนะ ใครที่สนใจเข้ามาดูแล้วโหกิ่งผักเหลียงมันเป็นยังไง เอาทำกับข้าวเมนูผักเหลียงผัดไข่อร่อยมากๆนะทุกคน ใครสนใจก็ทักในคอมเมนต์มาก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะ ทักหาส่วนตัวให้นะสำหรับใครที่สนใจ กิ่งตอนผักเหลียงนะ จะส่งได้ทั่วประเทศนะทุกคน 5 กิ่งขึ้นไปนะ เราถึงจะ จัดส่งไม่แพงนะ ถ้าสนใจทักทายกันมาถามได้นะทุกคน คุ้ม ตอนนี้เราก็ตัดกิ่งตอนผักเหลียงได้มาพอสมควรแล้วนะ เราจะ พอก่อนนะสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเราจะมา แต่งใบออกเพื่อความสะดวกในการ ขนลงไปจากภูเขานะทุกคน ก็เวลาแต่งกิ่งก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมงมั้งกว่าจะหมดแล้วก็มัดรวมกันอีกนะทุกคน ไปแต่ง กันเลยนะ ถ้าไม่แต่งใบก็ได้นะ แต่มันจะ ขนไป ลำบากนั่นเอง เพราะเรามารถ มอไซค์นะ ขนยาก ใคร รับชมคลิปถึง นาทีนี้คอมเมนต์มาหน่อยนะ ว่าผักเหลียง ใครเคยกินแล้วก็คอมเมนต์มา ให้ชมกันหน่อยว่าเคยกินแล้วอร่อย หรือว่าเป็นยังไงนะ เพราะว่าผักเหลียงเนี่ย เด็ก เด็กกินได้ผู้ใหญ่ทานดีนะ เพราะว่ามันมีรสชาติ หวานมันไม่ขมนะ เป็นผักใบเขียวก็จริงแต่ไม่มี รสขมปนเลยนะทุกคน ทุกคน เราเจอ กับหนอนบุ้ง นี่ แต่ตัวไม่ใหญ่มากนะ แต่ที่เจอรอบที่แล้วอ่ะ ชนิดนี้เลยนะทุกคน อันนี้มันยังเป็นลูกมัน ตัวไม่โตมากเห็นไหมทุกคน นี่นะ เป็น สีนี้เลย โห ถ้าได้โดนผิวหรือเนื้อของเรานะ รับรองปวดแสบปวดร้อนแน่นอน ถ้าถามว่าคนแพ้จะมีอาการยังไง ก็คือจะมีอาการปวดแสบปวดร้อนแล้วก็ เป็นเวลานานแล้วก็ถ้าปล่อยไว้นานก็จะหายใจติดขัดอะไรแบบนั้นนะอาการแพ้เราต้องรีบไปพบแพทย์นะ ถ้าเรารู้ตัวว่าเราแพ้หนอนบุ้งนี้นะ แต่สำหรับคนที่ ไม่แพ้โดนพิษมันก็จะ ปวดแสบปวดร้อนเหมือนกันนะทุกคนแต่ มันจะหายไป อาการมันจะหายไปประมาณไม่เกิน 20 นาทีมันก็จะหายไปแล้วนะ มันจะขึ้นแตกเป็นผื่นขึ้นมาเลยนะ สำหรับหนอนบุ้งชนิดนี้นะ จะให้ทุกคนได้เห็นตัวใหญ่แต่เราได้เจอตัวลูกของมันนะ ก็ถือว่าโชคดีที่ว่าได้มีตัวอย่างให้หลายๆคนเห็นนะ ในคลิปช็อตนะหลายคนเข้าไปคอมเมนต์แล้วก็อยากรู้วิธีการแก้พิษอะไรแบบนี้นะ มันเป็นหนอนที่มีขน พิษปวดแสบปวดร้อน ไม่คันเหมือนหนอนบุ้งชนิดอื่นนะทุกคนมันจะปวดแล้วก็แสบร้อนมากกว่าเหมือนโดนไฟนะ อาหารที่หนอนชนิดนี้กินอยู่ก็คือ เถาของ รางจืดนะทุกคนใบรางจืดนะ มันจะกินใบย่านางแล้วก็ใบรางจืดที่ขึ้นต้นผักเหลียงเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราตัดกิ่งผักเหลียงเราต้องระมัดระวังหนอนชนิดนี้เป็นอย่างดีนะเพราะมันจะ โดนเราแล้วมันจะปวดแสบปวดร้อนไม่จำเป็นก็ ต้องระวังอย่าไปโดนมันดีกว่านะทุกคน ตอนนี้ก็ดีที่เห็นก่อนนะแล้วก็ได้ถ่ายให้ทุกคนได้รับชมนะตอนนี้ก็วางห่างๆกิ่งที่เราจะแต่งกันนะ เดี๋ยวเผลอเอามือไปโดนแล้ว แย่เลยนะ ตอนนี้เราก็แต่ง กิ่ง เสร็จแล้วนะทุกคนยุงเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราก็จะมัดรวมกันนะ จัดให้เรียบร้อย ก็วางเรียงบนเชือกแบบนี้นะทุกคน ตอนนี้เราก็ตัดกิ่งตอนมาได้จำนวนหนึ่งแล้วนะทุกคนนี่ก็ประมาณ50กิ่งด้วยกันนะ แล้วก็เราก็มี อะไรบางอย่างมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะ สวยงามมากเพิ่งจะได้มา นี่ ธงนะทุกคนธงประจำช่อง มันจะอยู่ลักษณะ นี้นะ เห็นไหม นี่ เดี๋ยวเราจะใช้ในการตั้งแคมป์ ผูกเวลาไปตั้งแคมป์ ก็จะผูกเป็นธงติดไว้หน้าแคมป์หรือไม่ก็เดินป่าเราก็จะ ผูกไว้เป็น สัญลักษณ์นะว่าพื้นที่นี้ มี เราอยู่นะ เป็นเชิงสัญลักษณ์นั่นเองนะทุกคน ธงประจำช่องของเรานะ สวยไหมทุกคนพื้นดำ มีนกซันคอนัวอยู่แล้วก็มีภูเขา ก็มีหน้า เจ้าของช่อง สำหรับวันนี้ก็ถือว่าตัดกิ่ง ได้เสร็จโดยที่เราไม่โดนฝนนะทุกคน โชคดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะถ่าย ปกคลิปสักหน่อยนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ใครที่ดูแล้วมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ด้วยนะ เอาล่ะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ภารกิจตัดกิ่งเหลียงของเราก็สำเร็จนะ ไม่โดนฝนไม่โดนอะไรแล้วเราก็ได้เจอ หนอนบุ้งซึ่งเป็น หนอนชนิดที่มีอันตรายสำหรับคนที่แพ้แต่ถ้าใครไม่แพ้ก็ถือว่าเป็น สัตว์มีพิษที่ไม่รุนแรงมากมายนักนะโดนนิดหน่อยแสบปวดแสบปวดร้อนเหมือนโดนน้ำร้อนลวกหรือเหมือนโดนพิษของไฟนะแต่สักพักหนึ่งมันก็จะหายไปนะ เวลาโดนแรกๆก็จะเป็น ผื่นนูนๆขึ้นมานั่นเองนะทุกคนแต่ถ้าใครแพ้นี่ก็คืออาการรุนแรงต้องพบหมออย่างเดียวนะหรือไม่ก็ต้องมียาแก้แพ้พก กินก่อนแล้วก็ค่อยไปหาหมอนะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ rungrang นะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อได้เจอกันในคลิปต่อๆไปนั่นเองนะใครดูถึงนาทีสุดท้าย กด คอมเมนต์กันให้ ชื่นใจหน่อยนะว่าดูจนถึงนาทีสุดท้ายแล้วก็ ชอบ เคยโดนพิษบุ้งหรือเปล่านะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวเราต้องแบกกิ่งเหลียงลงไปด้านล่างนู่นแล้วก็ไปมัดกับมอไซค์ แล้ว เราก็ลงไปด้านล่างที่บ้านอีกทีนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บาย